สวัสดีครับพวกผมนะฮะตัวโตทอยนะครับ คลิปนี้ส่งมอบงานนะฮะตัว Huina1593V2 ให้กับคุณพี่บัญชานะฮะที่กทมนะฮะจตุจักรนะครับ ตัวนี้ก็เป็น 1593 V2 นะฮะยืดสุดพับสุดนะครับ จากร้าน Opto Toys นะฮะ เป็นระบบ servo feed screw นะฮะ พับสุดนะครับ เนี่ยเวลาถอดก็จะหล่อๆประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ นี่นะฮะ สนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ Opto Toy 0859321161 นะ สามารถติดต่อได้เลย อันนี้ก็เทสในร่มนะ วันนี้ฝนตกนะครับ ส่งวันนี้นะฮะวันอาทิตย์นะฮะเดี๋ยวของจะถึง ประมาณวันจันทร์พรุ่งนี้นะครับ ที่จตุจักรนะครับ น่าเล่นนะฮะสำหรับตัวนี้ครับ V2 ราคาที่ 4,500 บาทนะฮะ ใช้งานได้ปกตินะฮะ เดินหน้าถอยหลัง นี่ฮะเดินหน้าถอยหลังนะฮะ ใช้งานได้ปกติ นะขุดลงมาลึกๆก็ยังได้เลยนะฮะสำหรับตัวนี้ครับ นี่เห็นไหมฮะ นี่จับมือหน่อย จับมือหน่อย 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 โอเค โอเค bye bye โอเคครับ ประมาณนี้นะฮะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ